สบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดชุูนทุกคนตอนนี้น้องกากากำลังสี่เดินทางไปอาลินทุกคนแบบพาพาน้องไปลินน้องวันนี้เป็นมื้อวันหยุดเป็นมื้อวันหยุดผักแบบว่าเฉา่าอาทิตย์ ก็จะพาน้องไปลินบ่อที่เาจะไปลินก็จะเป็นแบบสไลเดอร์แล้วก็จะมีอย่างหลายอย่างเนาะใกล้กับอันมา,นารีน่าเบยทุกคนอันซื้อที่บอนบอที่เขามาลินก็คือมารีน่าสแควร์เนาะ<อ>ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเฮาไปเ่งน,นกันเลยว่ามัน,ปนเปนจังไ๋ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบอลลินแล้วนะทุกคนมาฮอดสถานที่แล้วเนาะ <S <S สไลเดอร์ใหญ่เลยนะนกลาไวันนี้เป็นวันอาทิตย์แน่ เข้าไปอันสไลเดอร์กัต้องมาซื้อปีก่อนนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอันเจ้าเจ้าแตงตัววันฮาโลวีนซื้อตั๋วออน มาแล้วทุกคนกำลังชีเข้าไปเนาะเข้าไปในแต่ว่าตอนนี้น้องเข้าไปแล้วนะแบลว่าคันท้าแบบคูเลอบ่มีถงถงเท้านะขาจะจะบอกให้เข้านี่เลยเนาะขาเจะาจะเขียนบอกนี่ถงเท้าเขาเจ้ากากดเอฟเบลเลยเมื่อนี้ก็มีบอลลินใหญ่ขนาดเลยเมื่อวนี้ แบบคนหลายน,น้อยนึงเนาะเพราะว่าอันแบบเป็นวันอาทิตย์แน่นะทุกคนเป็นวันอาทิตย์แน่จะมีรถฟอร์ดรถไฟสไลเดอร์อย่างมีครบเนาะแต่ว่าน้องค่อยเข้าไปในแล้ว <c oughs> ประเภทน้ำเนาะถ้าแปลว่าหิวน้ำก็มาซื้ออย่างนี้ได้อันละสามดอนสองดอนทุกคนต้องไปหาน้องก่อน มวนแหงสตไลเด้อแต่ไลดเดอร์ก็เหงื่อเลยมวนค่ะ ลลินใหญ่แท้ทุกคนมันก็จะมีแบบบอลขีบกระตุ้นก็มีเนะมีบอลคีบกระตุ้นเธอแนนำนะ Thank awesome. ปืนฉันเอาปืนฉันแล้วป็นตัวปืนฉันจะ,ะปืนฉันตัวหนังสือแต่แล้วก็มันเป็นตัวสตัตว์โอไมีตัวเสือรึ Gue tahan Tahan Gue ada Gue ada คนมือเนาะมือแห้งเลยนะแ <c oughs> บบว่าเจ้าปีนสไลเดอร์แต่ว่าแบบน้องตาแบบขึ้นขึ้นสูงมาได้แบบย่านเวลาขึ้นสูงเนี่ยแบบให่สันเลยนะสไลเดอร์นี่มาได้เลยขอนองี <c oughs> ่แต่ปล่อยให้น้องลินเนาะกะเข้ามานางบึงซื่นคนกะไหล <c oughs> บอลลินเนก็ไกลกับมารินาเบทุกคนเนยมารินาสแควร์เนาะบอลที่มารินเน บอลลิ้นลายอ่านลายแนยวบอลกินข้าวมีฮอตบอลกินข้าวนั้นทุกคนบอลลินเกมบ้านพี ก็จะเป็นมืด เป็นห้องครัวทุกคนแบบว่าให้เด็กน้อยแบบครัวกินอะไรทำไมมีหลายอย่างเนาะ กินกันสามสี่ชั่วโมงเนาะเมยแหงเงานอนกับเงานอนเมื่อบรรยากาศบชิพาน้องแวะกินข้าวแล้วก็เมื่อเฮิร์นเลยเนาะมามากับมาโดนเติบแล้วนาะลินสามชั่วโมงเกือบหกสี่ชั่วโมงเนาะเด,ด็กๆกะบหกโมงย่างห้าโมงห้าโมงสี่สิบเลยเนี่ แบบโคตรมีขั่ซุกเลยอย้อันนี้นะทุกคนเบิงมีป่าเดี๋ยวสิเอาเขาเบิง้งเจียเนาะแต่ว่าเขาเจ้าเห็ดป่าตุเจียปาสลามคนหลายมือนี้นะเพราะว่ามือนี้เป็นมื้อวันพักวันอาทิตย์วันเสาร์ละหลาย มาทาแบบจันถึงซุกระบบบันไดเนาะตอนนี้กบน้อตนนนตงตตกก็ได้มาหดเทือนันแล้วไป็นเทียมหอยนะมาหอดแล้วกะแกเซื้อแกพิ่เออแบบมือแห้งนะมือมืดมือเลย คลิปนี้กับบะมีพีเ่เลยหลายทุกคนก็นทีได้ขอจบลงเพลงชั้นนี้เนาะคลิป้าพอกันไหมคะมาเพิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้ต้องแต่คลิปต่อไปนได้ะทุกคนนดนๆก็อาจจะได้ลงคลิปเธอหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้มาอยู่สิงคโปร์แล้วแบบมันวุ่นแฮงนะทุกคนมันบ่คืออยู่บ้านตัวเองเนาะยังไงก็ขอขอบใจเนาะทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามา ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้น้องตามมาโดยตลอดเนาะโอเคบายบายทุกคนคิดหน้าพอกันใหม่ขอขอบใจ